ย่าเหยียบย่ําทําลายวาสนาของตนในสามเดือนโลกทานไมีศาสนาเดียวใครประมาทกันไม่ได้นะไม่ว่าหญิงว่าชายจิตใจนี้ไม่มีเพศมีไว้นะนิสัยวาสนาบุญกรรมอยู่กับที่หัวใจไม่อยู่กับคําว่าเพศหญิงเพศชายนะอยู่กับที่กับที่กับหัวใจตรงนรกบอกไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายถ้าทําชั่วลงไปทําดีก็ขึ้นนะ เพราะท่านชั้นผมพ้นจากทุกไปได้เหมือนกันหมดทั้งหญิงทั้งชายเพราะจิตนี่ไม่มีเพศเป็นธรรมชาติที่ไม่ตายไม่จีบหายออกจากภพนี้เข้าภพนั่นท่านเรียกว่าจิตนี่คือนักท่องเที่ยวมันท่องเที่ยวอยู่มาอยู่ไม่ถอ,อ,อ,อยอย่างนี้แหละท่องเที่ยวไปด้วยแบบหลับหูหลับตาไปเลยนี่เราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาะเรียกว่าเลิศเลอสุดยอดแล้วนะย่าเยี่ยว อย่าเหยียบย่ำทำลายวาสนาของตนที่มีมามากน้อยให้สร้างให้สั่งสมขึ้นส่งเสริมขึ้นให้ดีนะ <c oughs> นี่เรายอมรับพระพุทธเจ้าแล้วยอมรับทุกอย่างเลยหาที่ข้ามอะไรเวลาปฏิบัติภายในใจนี่ถึงเวลาที่รู้แล้วอะไรปิดไม่อยู่นะ <c oughs> มีกิเลสเท่านั้นปิดเพอกิเลสขาดสะบัดลงไปมันจ้าเต็มภูมิของตัวเอง เต็มนิสัยวัฒนานตัวเองที่ควรรู้หนักเบามากน้อยเพียงไรกว้างขวางลึกซึ้งขนาดไหนมันจะเต็มภูมิของตัวเองแต่ละลายลายปิดไม่อยู่นั่นแล้วสุดท้ายก็มารวมมาเป็นพยานของพระเจ้าได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นตาอย่างนั้นนะนี่ก็ได้ยอมรับทุกอย่างเต็มหัวใจโดยไม่คาดไม่ฝันที่ว่าพระเจ้าบาบ,าบ,บุญนรกสวรรค์ภพมโลกนิพพานตลอดถ,ถึงเปรตผีประเภทต่างๆมีบ้างระพทธเจ้าว่ามียอมราบเลย แล้วจะมาพูดให้โลกเห็นโลกตาบอดก็ยิ่งจะเพิ่มความตาบอดเข้ามันเข้าไปจิงยังไม่บอกอันนั้นบอกแต่ส่วนใหญ่ไว้ว่าบาบุญนโกสวรรค์นิพพานมีออเอาเพียงแค่นั้นนหะนะให้มันดําเนินเข้าไปดําเนินตามทางของผู้จ้าที่สอนแล้วมันก็ค่อยรู้ก็เห็นแล้วลงเองพอรู้ตรงไหนยอมรับยอมรับ,ร,บรู้เองเห็นเองตามทำเจ้ญญา่สอนนี่มันจะลงในตัวของมันเองยอมรับยอมรับยอมรับ,รบจาา้าขึ้นมันยอมรับหมดเลย ไม่ต้องมีใครมาบอกบงังคับกล้าขึ้นมารู้เลยนี่เราทำพุทธศาสนาเป็นศาสนาชั้นเอกในสามเดือนโลกธาตุมีศาสนาเดียวพูดครว่าชัติเราจวนจะตายแล้วนอกนั้นมาเป็นศาสนาแล้วคาสอนของธรรมก็มีคําสอนของกิเลสก็มีคนที่มีกิเลสเป็นหัวหน้าขึ้นมาหรือเป็นเจ้าของศาสนาก็เจ้าของ,งทางกิเลสนั่นมันไม่ใช่เจ้าของ,งทางอย่างธรรมก็สอนไปตามแถวแนวของกิเลส เนี่ยผู้ดำเดินก็เดินเดินไปตามแถวกิเลสก็ผปบิดไปพามลูลกลูกคุกค,คานตกหลุมจวาไปเช่นเดียวกันไปหมดแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพุทธศาสนาขอให้ปฏิบัติตามทางนี้เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเพราะเป็นทางที่ถูกต้องแม่นยาสายทางตบนี้นนกงแนวกานี้ท่านเราไม่ให้ขาาเคลื่อนจากทางนี้กงแนวถึงที่สุดอืมเช่นอย่างมาวัดป่าบรรตาลใครจะมาจากที่ไหนก็มาให้มาตามสายทาง เดินเข้ามาถึงมากว่าบรรตาษเพราะสายทางเป็นสิ่งแน่นอนที่จะนําผู้ดาดาเนินตามทางนี้เข้าให้ถึงจุดที่หมายนี่สายธรรมพุทธเจ้าที่สอนไว้แล้วก็เป็นสายทางที่ถูกต้องแม่นยำให้ดําเนินตามนี้อดําเนินตามนี้เห็นไม่เห็นก็ตามนะโลกสวรรค์อันนี้จะพาไปเองจ้าไปเรื่อยๆสายทางถึงที่สุดไปหมดใครเกิดมาตั้งแต่สาวกเราท่านเคยเห็นนิพพาน ที่ไหนแต่สมัยเวลาสิ้นเจริแล้วไป็นสาวกในธรรมาชาติที่เลือดเลยขึ้นภายในตัวเองไม่ต้องไปอาศัยอะไรมาเสกสรรบัญญอนั่นแหละบริสุทธิ์พางเท่านั้นนะยอมรับพระพุทธเจ้าทุกองค์ให้พากันจำมานะนี่เราจวนจะตายแล้วรีบสอนะัตบัตรน,นี้ใครจะว่า,วาเราโอ้อะไรนั่นปากอมขี้ล้วไม่สนใจถ้าปากอมทำพูดกันเป็นอักเป็นธรรม